เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิต พารวย นะ เป็นยังไงกันบ้างครับผม เป็นยังไงกันบ้าง ตัวจอเฮา พอถึงห้าน้อยเนาะ กว่าจะมากอะตัวจอ น้อย วี ไอ พี พุ่นละครับ ไปไกลเหลือเกินเนาะกว่าจะมาได้ มา ไม่อยากเบาหลายยายห้าง เฮากะ มีแนวทางมาให้คือเก่าแล้วครับกับ ถ้าผู้ใดเอาเว้าถึงหุ้นกันก่อนเนาะ ผู้ใด ยังเล่นไม่เป็นเนาะเราก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับเนาะดูกันไปยาวๆกับล่าหุ้น เฮาก็มาลงคำนวณให้คือเก่าล่ะครับผมกับแนวทางของทั้งช่องเฮา หวยลาว ก็ไปไม่ถึงฝัน สายลูดอาจจะเข้าเนาะสายเจาะหลุดครับ มาแปดหนึ่งคือจังอัน ห้าน้อยเลยเนาะ โอ้เสียดายบ่ได้หนึ่งเสียดายตรงที่ว่าเราทำไม่ได้หนึ่งข้อเดียวนี่เลยเนาะ หนึ่งมาตั้งสามพูดถึงน้อยนะครับหนึ่งมาสามตัวเลย ไปเล่าอีกครับหนึ่ง ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ มา เรามาพูดถึงล่าหุ้นกันดีกว่าครับผมณตอนแรกเราต้องลงล่าหุ้นให้ก่อนเนาะสำหรับคนที่ ยังไม่เคยเล่นก็ดู ศึกษากันไปครับดูกันไปเนาะล่าหุ้น ก็ มา ดูกันต่อครับผมมาสรุปผลกันให้สรุปผลกันสักหน่อยนึงครับกับล่าหุ้นครับผมไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับสำหรับล่าหุ้นที่เฮาลงให้ไว้เนาะยี่สิบหกเมษายนวันจันทร์นี่แหละครับผมล่าหุ้นเด่นสองกับหกเนาะ เราให้ลูดสองตัวนะครับ ลูดสองตัวชอบบนกับบนนะครับผมชอบล่างก็ล่างลูดสองตัว มันก็จะเป็นสามสิบแปดตัวเนาะ เพราะว่าให้ลูดสองตัว เล่นตั้งแต่นี้จีนห้างไต้หวันเล่นแค่ซี่ตานี่ครับเนาะถ้ามือใดมันบ่เข้าก็หยุดเลยครับถ้าซี่ตานี่บ่เข้าปุ๊บหยุดพ่อครับคอยมาเอาขึ้นอีกวันหลังครับมันเป็นไปบ่ได้เนาะมันจะ โชคร้ายที่จะบ่มาให้เลยเฮาเอาแซ่ซี่ซี่หุ่นนี่ก็พ่อถ้าบ่เข้าบ่มาเลยครับหยุดพอครับพอ เตรียมทุนไปเล่นมืออื่นครับ ส่วนถ้าแม่มันเข้าแล้วหยุดครับหยุดต้องหยุด ส่วนมากบุญมากมากก่อนเนาะหรือว่าจะไงครับต้องติดตามกันไปยาวๆครับ มาแล้วครับผมถ้าเราลูดบนไว้กับเขาครับ ถ้าแม่นใครชอบล่างก็เข่าอันที่สองครับถ้าเข่าแล้วก็หยุดครับหยุดพอเนาะพอพอ สองกับหกวันหมู่ว่านนี่ครับเขาลงให้มา ต่อมาเลยครับผม พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จัดไปครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดวันอังคารล่าหุ้นเด่น สามกับเจ็ดครับ มากบอสามกับเจ็ดลูดสองตัวครับชอบล่างก็ลูดล่างครับชอบบนก็ลูดลนบนครับ ถ้าเข้าแล้วหยุดพอครับหยุดพอ เล่นแค่สี่หุ้นนี่ก็พอครับถ้าบ่เข้าพอเลยครับพอเราต้องเตรียมทุนไว้เล่นมืออื่นครับสำหรับล่าหุ้นเนาะ ถ้ามากอะกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยสำหรับล่าหุ้นครับ ไปดูฮานอยกันจักหน่อยครับผมมา ต่อกันเลยครับกับฮานอย มา ต่อกันเลยสำหรับ ฮานอย ฮานอยครับผม หมู่ว่านนี้สายรูดฮานอยเฮาให้ เด่นแปดกับหกเนาะสายรูด เด่นแปดกับหกแต่ฟันธงไปที่แปดเนาะกะมาอยู่ครับแปด สายรูดมาอยู่ครับ เข้า พิเศษนะครับ พิเศษออก สามหกหนึ่งล่างออกแปดหนึ่ง เสียดายเราทำไม่ได้หนึ่งถ้ามือหนึ่งมานี่อาจจะเข้าทั้งบนและล่าง แต่มันก็หลุดไปครับสายรูดอาจจะเข้าเนาะ สายรูดก็ หลุดแล้วก็เข้า สายเจาะก็ยังเข้าอยู่เนาะ ปกติออกสองห้าสองตัวเดิมสามวันแล้วครับผม ห้าสองนี่ตัวเดิมสามวันแล้วครับ ล่างออกหนึ่งเก้า โควิดสิบเก้านี่ละโควิดสิบเก้ามาแล้วครับหนึ่งเก้าเนาะ มันมีแค่ ตัวกันเก่าสองเมนวะครับ มันได้สองเก่าหรือเปล่าครับ มา มาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ส่วน วี ไอ พี ออก ศูนย์แปดสาม เจาะบ่มีครับผม ต่อให้เด่นเป็นแปดแล้วก็เจาะไม่ได้นะครับแปดสาม ส่วนล่างเป็นตัวแดงตัวเน้นครับเก้าแปดแปดเก้านะตัวเน้นตัวแดง สายเจาะกว่าจะมาได้กะ น้อยสุดท้ายเลยล่ะเนาะ ถ้าไผบ่ตามนี่กะโอ้เจ็บแล้วครับผมเนาะมา เล่ากะเจาะบ่เข่าอีกครับผมเนาะไปสายสายหลุดสายเจาะบ่เข่าครับ มันอยู่ที่ดวงที่บุญด้วยนะ ช่วงไหนเราหลุดนี่ก็ยอมรับเลยครับผม บอกตรงๆเลยครับถ้าผู้ใด มีโอกาสได้ทำบุญกะทำเผื่อด้วยนะครับทำเผื่อด้วยนะครับมา พรุ่งนี้ครับฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ดวันอังคาร ฟันธงไปที่สี่ครับสายลูดสายวิ่ง ฟันธงไปที่สี่ ลูดสี่วิ่งสี่ ฟันธงครับสายลูดฟันธงไปที่สี่คำนวณได้สี่ ตัวเน้นครับตัวแดงสี่ศูนย์ สี่สาม สี่ศูนย์ สี่สาม ตัวเน้น สี่ จับคู่ครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด ลูดสี่ วิ่งสี่ จัดไปครับผมกับ สายลูดสายวิ่ง มันจะเป็นหมูหรือเป็นจาเฮากะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับผม ขอบคุณสำหรับ การ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่เข้ามาใหม่ หรือว่าคนที่ยังอยู่ด้วยกัน ก็ขอบคุณมากๆครับผม มา ตัวเด่นครับ มีสองตัว สี่กับสาม สี่กับสามนะครับ มาจับ คู่ครับ สามจับคู่ สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปดครับ ไปต่อครับผม ตัวกันครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดแปดครับผม สิบตัวเจาะ สายรูดก็ฟันธงไปที่สี่ ก็เป็นเพียงแนวทางให้ครับ ถ้ารักในตัวเลขอะอย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กันด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ กะเข้าบ้างหลุดบ้าง นะ อยากให้ ดูเป็นแนวทางนะครับ มาต่อจับสามตัวครับ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ เอาไหมครับ เจ็ด สี่ สามแล้วเนาะ หก สี่ สาม ห้า สี่ สาม คิดว่ามีสามมาตามต้อยๆ ก็เลยขอจับสี่สามอย่างเดียวเลยครับผมเนาะ กับแนวทางฮานอยนะครับ เราเป็นเพียงแนวทางให้ เลข เข้าบ้างหลุดบ้างนะช่วงนี้เนาะ ก็อยากให้ดูดูกันไปก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจหรือว่าท่านถ้าชอบหรือว่าตรงกับใจกะจัดไปครับผมนะ การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงมีเจ็บมีทุกข์มีเศร้ามีซึมมีดีใจมีเสียใจ เป็นธรรมดานะเฮาลงทุนไปได้บ้างเจ็บบ้าง เฮาต้องมีทุนเลยนะครับผมบ่มีเฮาก็ แย่เลยสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆอย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม